ฝากระโปรงนะครับกุญแจนะครับกุญแจดอกนี้นะ
แกเปิด
ถังน้ำมันกับฝากระโปรงนะครับดอกนี้เท่านั้น
อืม
อ่าเวลาเขาเปิด เขาก็หมุนครัวแล้วก็ดันขึ้นแบบนี้เลย
อืม
นะครับเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะ กรองอากาศนะครับ เป่าทุกวันหลังหลังหลังใส่งานมาเรียบร้อยแล้วเด้อ ใส่งานมาเบิดมือยังมืออื่นยังมือเศร้าเดี๋ยวรถไปใส่งานกะเป่าก่อนนะครับผม
เอา
ดึงออกมาแบบนี้ นะครับ ขึ้นเนี่ย
ของไม่เด้
<laughs> อ่าดึงออกมาแบบนี้เป่าเฉพาะลูกนอกกับพอ นะครับผมลูกในไม่ต้องเป่าอายุกรองอากาศกัน หนึ่งพัน ชั่วโมงเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะถึงลูกนอกลูกในนะครับผมตัวนี้นะเวลาใส่ก็คือดันเข้าไปให้สนิท นะครับผม เอาไม่เป็นอย่างเดียวนะครับนี่
ของไม่ของไม่ติดอยู่ดิ
อ่าดันเข้าไปให้สนิทแบบนี้นะครับ เวลาใส่ ก็ให้ตะขอเนี่ยมันอยู่ตรงกับหูนะ หูใดหูหนึ่งก็ได้นะครับมันจะตรงแบบทั้งสามหู นะครับ นี่ใส่แบบนี้ ถ้าเขา กดล็อกแล้วมันบ่เข้าก็จะเพิ่มฝืนนะแสดงว่ามันบ่เข้าล็อกนะ ให้ขยับขยับนะครับผม อ่าโอเคนะครับ แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับ เมืองไทยเมืองฮอนนะครับเช็คเดือนละสองสามเทือด้วยครับเด้อน้ำกันที่ใส่ก็เป็นน้ำกันที่เติมแบตเตอรี่รถยนต์เท่านี้แหละ สีใสๆหรือสีชมพูก็ได้นะครับเติมลงไปนะครับแผงหม้อน้ำนะครับ เวลาที่เขาใส่งานจริงเนี่ยมันสิมีฝุ่นกับดอกหญ้าเขาอัดแผงนะ ให้ใส่ล้มเป่านะครับแต่ว่าต้องเผาตอนแผงหม้อน้ำที่เย็นสนิทเท่านั้นนะฮอนๆอย่าเป่าเดี๋ยวแผงหม้อน้ำทะลุด้วยครับเด้อ เป่าทุกวันเหมือนกันกับกรองอากาศนะแผงหม้อน้ำนะ น้ำยาล่อเย็น น้ำยาล่อเย็นนะครับ ให้เขาเติมเข้าไปประมาณครึ่งนึงก็พอนะครึ่งหม้อพักนี่ก็พอไม่ต้องเติมเต็มเติมเต็มรุ่นออกคือเก่า
นี่วันวันเติมบ่น่ะ
นะครับตัวนี้เติมไปแล้วนะครับผมเติมลงไปแค่ ครึ่งหม้อพักก็พอนะครับ
ผม
ถ้าน้ำยาล่อเย็นตัวนี้บกเขาเติมเพิ่มใส่น้ำกินเขาเติมเด้อน้ำฝนน้ำบาดาลบอกควรเติมนะตะกอนลายนะเติมลงไปครึ่งนึงก็พอเราก็ต้องเปิดฝาหม้อน้ำน้ำด้วยครับเด้อ ฝาหม้อน้ำที่อยู่ด้านไหนนี่นะ ต้องเติมอยู่ในหม้อน้ำน้ำท่าหม้อพักน้ำมันเบิด
มีหยัง มี
ในหม้อน้ำมันก็เบิดคือกันนะครับตัวนี้นะ
บ่ เธออย่าไปยัง
เช็คทุกวันนะเป่ากรองอากาศทุกวันเป่าแผงหม้อน้ำทุกวันแล้วก็เช็คน้ำยาล่อเย็นทุกมื้อนะครับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ให้
อ่า นะครับด้านนี้โอเคนะครับส่วนเผาหนานะ เผาหนาเนี่ยมันจะมีจุดอัดจระบีนะครับนะตัวนี้นะ เขาเรียกว่าลูกปืนรับน้ำหนักนะของเผานะครับตัวบนตัวล่าง ในกากบาท นะครับแล้วก็ตัวคันนะครับนะอัดเรื่อยๆนะจระบีเนื้อใสยี่ห้อยังก็ได้
สี่ สี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ ฟังละสี่จุดฟังทั้งพุ่นกับสี่จุดฟังนี่กับสี่จุดแล้วก็ ตุ๊กตานะ ตุ๊กตาเผาหนาตัวนา
อืม
นะครับตัวนาแต่ว่าหัวอัดอยู่ฟังทั้งพุ่น
อืม
ตัวนาแล้วก็ตัวหลังนะ เพราะว่ามันเป็นจุดรับน้ำหนักของตัวรถฟังด้านหน้านะครับนะตัวนี้จะเป็นตัวจุดหมุนนะครับถ้าเกิดว่าเขาบอดจระบีเล็กเสียดสีกับเล็กพังแน่นอนนะครับอัดเรื่อยๆเด้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปเบื้องด้านนุ่นนะครับผม อ่ามาฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้อ่าวาดจะดูเห็นอยู่เนาะครับอยู่นี่เนาะ อ่านี่นะ ตุ๊กตาเขาหน้าตัวหน้าตุ๊กตาเขาหน้าตัวหลังนะครับนะ อ่านะครับแล้วก็สี่จุดที่ผมว่านี่หนึ่งสองสามแล้วก็สี่นะครับนะ เขาหน้าพันไปนะครับ เออผมลืมแจ้งไปมองเปลี่ยนน้ำมันคือมองเปลี่ยนน้ำมันเผาหน้านะ มองเปลี่ยนมันอยู่ใต้ท้องดุมนะ มองเติมมันอยู่ฝั่งทางนี่ มันอยู่ฝั่งทางพุ่นแต่ว่าอยู่นี่
โอ้อยู่ข้าง
แม่นครับเวลาเวลาเติมเวลาเปลี่ยนเนี่ยก็คือเติมเข้าไป เติมเปลี่ยนทางล่างแล้วก็เติมเติมเติมน้ำมันใหม่เข้าไปเนาะ ให้มันล้นออกปากตัวนี้เป็นพอนะ อ่านะประมาณห้าลิตรดุมตัวนี้นะคันตัวนี้นะ เรามานี่ดุมดุมล้อนะครับผม ดุมล้อนะครับเวลาเปลี่ยนก็คือหมุนตัวนี้ออกเลยนะครับผมน้ำมันไหลออกเวลาเติมก็คือหมุนปลั๊กตัวนี้ให้ขึ้นมาให้มันขนานกับพื้นดินนะ จอดพื้นเพียงๆนะครับผมกดใบมีดด้านหน้าให้มันลอยนะครับแล้วก็หมุนล้อไปเติมลงไปให้มันไหลออกปากนี่เป็นพอนะครับเขาจะจงห้องไว้ครึ่งหนึ่งห้องน้ำมันครึ่งหนึ่งห้องพักแรงดันครึ่งหนึ่ง
บ่
เพราะว่าเฟืองถ้ามันเกิดความร้อนแล้วมันจะเกิด มันถ้ามันมีความร้อนแล้วมันจะเกิดแรงดันไอ้ห้องโล่งๆตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นห้องพักแรงดันนะถ้าเขาเติมขึ้นไปจนเต็มนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วมันจะบ่มีห้องพักแรงดัน
ครับ
มันจะดันออกน้ำมันจะพุ่งออกทุกหม่องอะนะ อ่านะครับตัวนี้นะ
เติมเครื่องเดียว
แม่นครับไปเติมครึ่งหนึ่งก็พอประมาณ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับตัวนี้นะ อ่านะ เขาหน้าพันไปนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ อ่าน้ำมันหล่อลื่นแปดลิตรนะครับนะน้ำมันหล่อลื่นแปดลิตรนะเปลี่ยนด้านล่างปักเปลี่ยนด้านล่างหม่องเติมอยู่หม่องนี้ นะครับหม่องเติมอยู่หม่องนี้นะครับ กล่องน้ำมันเครื่องอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ สายพานพัดลมนะครับเช็คเรื่อยๆเด้อนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้เป็น ลูกกลิ้งตึงออโต้เหมือนกับตัวซีสูบนะเวลาถ้าเกิดว่า เขาเอามือกดลงทำมันย่อนนะครับให้มาคล้ายตัวนี้ให้รวมคล้ายตัวนี้ให้รวมปัจจัยเลื่อนเสียบตรงนี้เลยดันขึ้นนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่น นะครับผมตัวนี้ก็คือต้องเช็คตลอดนะ นะครับถ้าบ่เช็คถ้าสายพานมันยันระบบรอยเย็นสิ่งมีปัญหานะครับรถมันจะห่อนนะ อ่านะครับ กล่องดักน้ำกล่องดักน้ำอยู่นี่กล่องโซล่าอยู่นี่กล่องโซล่าห้าร้อยชั่วโมงเปลี่ยนทีนึงกล่องดักน้ำบ่มีใส่กล่องให้พยายามสังเกตเบิ่งถ้ามีฝุ่นมีน้ำให้เปิดออกเปิดตัวนี้ออกน้ำมันไหลออกแล้วก็มากดแยกตรงนี้นะไหลลมอยู่นี่นะครับเป็นดอกเห็ดแยกนะ อ่านะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนรอบแรกหนึ่งร้อยชั่วโมงแรกนะครับเปลี่ยนรอบต่อไปนับไปทีละห้าร้อยชั่วโมงจอห์นเดียร์ซิมีอยู่สองระยะห้าร้อยพันห้าร้อยพันห้าร้อยชั่วโมงคือเปลี่ยนชุดน้ำมันเครื่องพันชั่วโมงคือเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกมีซ้ำนี่ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วห้าร้อยกับพันห้าร้อยกับพันจำไว้เลยนะครับผมตัวนี้นะ อ่านะครับ ด้านหน้ามีประมาณนี้เหล็กวัดน้ำมันเครื่องนะครับผมเหล็กวัดน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณนี้นะ นะครับนี่นะ ขีดฟูอายุช่องใดอายุช่วงใดก็ได้ของช่องนี้นะถ้ามันลดลงมาหาขีดตัวภาษาอังกฤษ เอ ดี ดี ก็คือต้องเติมเพิ่มนะ
เอาไปร้องรถสงไง
รถไม่มันจะบ่กินน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องมันแห้ง
หน้าท้องใดเปลี่ยนเปลี่ยนไปร้องรถ มักน้อยซื้อรถไถมันเป็นร้องหน้ากูแหลงนี่ตรงนี้
มันบกลงไปแสดงว่ามันต้องมีจุดรั่วซึมถ้ามีจุดรั่วซึมกับโทรแจ้งนะครับอ่า แล้วก็ในกรณีรถไม่นะครับนะ พยายามสังเกตรถเจ้าของนะครับน็อตมองใดมันรวมให้คันอัดเขาเลยบ่ต้องบ่ต้อง ขาสร้างมาคันนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเขา ในกรณีที่มันหลวมสามารถอัดอัดเติมเข้าไปเลยพวกคันใบมีดดันดินนี่นะนะครับว่าที่เป็นตัวนี้ตัวนี้สำคัญนะครับจะรวมเรื่อยๆนะ นะครับพวกนี้พวกยังสี่นะ ให้อัดเข้าไปเลยนะครับ ถ้าเป็นน็อตโตรถยังว่ากันอีกอย่างอย่างหนึ่งนะครับผมอ่าตัวนี้อาจจะระบีนะครับเด้อ อ่าจุดหมุนของคันใบดันนะมันจะยกขึ้นยกลงมือนึงนี่เป็นร้อยๆครั้งเลยนะครับอัดทุกวันเหมือนกันนะครับ อาด้านนี้ผ่านไปเดี๋ยวขึ้นด้านบนครับเดี๋ยวผมจะบอกระบบเกียร์นะครับคุณพี่ขึ้นขึ้นทางคุณ นะครับ อ่าขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ ไอ้มาฟังข้างนี้ก็ได้ข้างนั้นมันแดดร้อน <laughs> แดดมันร้อนนะครับผม เออโอเคครับผมฟังทางนี้นะครับอ่าด้านบนรถนี่จะเป็น เขาบ่เคยขับจอห์นเดียร์เนาะเคยขับคูโบต้าแต่บ่เคยขับจอห์นเดียร์นะครับเกียร์จอห์นเดียร์คูโบต้ามันต่างกันนะครับผมจอห์นเดียร์เนี่ยมันรถคันนี้มันจะเป็นเกียร์ single shuttle นะครับเก้าเกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลังนะสิมีคันเกียร์ slow อยู่สามสามระดับ นะครับถ้าเป็นคูโบต้าสิมีสองระดับเป็นบ่ low high มันบ่แต่ว่าจอห์นเดียร์สิมีสามระดับสิมี low medium high นะ A นี่ low B medium C high คูโบต้าสิมี
นี่ ไอ
low high อันนี้ low อันนี้ high นะแต่ว่าเขาไม่เกียร์ medium เข้ามานำ แต่ว่าสิแบ่งเป็น A B C A คือ low B medium C high นะ รถคันนี้รอบทำงานที่เป็นเกียร์ B นะ B หนึ่ง B สอง B สามแล้วแต่นะครับความเร็วของรถนะครับผมแล้วแต่เขาจะมักระดับความเร็วของรถ เข้าเกียร์ฟังทั้งนี้ก่อนหยุดรถทุกครั้งก่อนเปลี่ยนเกียร์ นะครับเราจะมาเข้าฟังทั้งนี้ทั้งนี้สามารถเข้าได้บ่ต้องหยุดรถ หนึ่งสองสามถอยนี่เข้าได้บ่ต้องหยุดรถแต่ว่าทั้งนี้หยุดรถทุกครั้งก่อนเปลี่ยนเกียร์นะอ่านะครับผม
เลยก็เป็นก็ดำเรื่อง
อ่าคือเข่าครั้งนี้ก่อนเราจะมาเข่าครั้งนี้รถมันจังแลน
แค่ไปใส่ก็มันทำแหละ
ถ้าเข่าทั้งใดทั้งหนึ่งบ่ ถ้าคันหนึ่งเข่าคันหนึ่งบ่เข่ารถมันจะบ่แลนนะอ่านะครับมันต้องเข่าทั้งสองคันเกียร์นะนะ เขาฟัง A B C ก่อนเราจะมาเข่าหนึ่งสองสามอยู่ทั้งนี้เดินหน้าถอยหลังสิอยู่นี่นะ นะครับถ้าคูโบต้าเดินหน้าถอยหลังอยู่พวงมาลัยแต่ว่าตัวนี้
นี่ไม่ตีไว้ ตีไง
สังเกตเบิ้งเลขหนึ่งเลขสองเลขสามคือเกียร์เดินหน้าเบิดเลยเขาเกียร์ใดไม่ได้เดินหน้าเบิดแต่ว่าตัว R นี่ก็คือเกียร์ถอย R ที่เป็น R R B R R A R B R C เป็นบ่สามระดับนะครับ อ่าส่วนหนึ่งสองสามมันคือเดินหน้าอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้นะอันนี้คือเกียร์รถเนาะ บ่สงสัยกันเนาะ นะครับฟังทางนี้นะครับฟังทางนี้จะเป็น พี ที โอ เด้อ นะครับผม พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้สามารถเข้าได้แบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ตัวรถนะ
ที่ใส่ม้วนดีทั้ง
กดลงได้เลยอ่านะครับตัวนี้นะ
ที่ใส่ม้วนดีทั้งว่ามันเปลี่ยนผ่านไหม
อ่ากดลงแบบนี้เลยบ่ต้องมาเหยียบคลัตช์ตัวรถนะเพราะว่าคลัตช์มันแยกกันแบบอิสระอยู่แล้วนะครับกดลงเลยเลยแล้วก็มาตั้งซ่าเร็วอยู่นี่นะครับนะ นี่นะพี
โอ้รอบรอบเจ็ดร้อยรอบอันนี้เห็นบ่รอบไว้รอบซ่า
ที โอ แมนครับผมอ่ารอบเร็วรอบซ่าอยู่นี่เด้อมักแบบไหนก็ตั้งเอานะครับสำหรับการปั่นโรตารี่
อืม
อันนี้ขับเคลื่อนซี่ล้อนะ นี่ขับเคลื่อนซี่ล้อ อ่ามันบ่เขาแล้วแสดงว่าเขาต้องขยับรถนิดนึงนะครับผม สับมาข้างหน้าขับเคลื่อนซี่ล้อทำงานดันไปข้างหลังขับเคลื่อนซี่ล้อมาทำงานนะ ใส่เฉพาะเวลาที่ เขาไถหรือดันเท่านั้นเดินทางให้ปลดขับเคลื่อนซี่ล้อออกนะครับมันเปลืองอย่างหนานะ อ่าตัวนี้ก็คือผ่านไปเนาะ นะครับฟังทั้งนี้นะครับผม ฟังทั้งนี้เอ่อตัวนี้ control ใบมีดดันดินขึ้นลงนะครับเนาะ อ่า ขึ้นลงนะครับตัวนี้หางขึ้นลง ตัวนี้ดับ control นะครับควบคุมความลึกอัตโนมัตินะ อ่าตัวนี้ diff lock นะครับเด้อ diff lock นะครับผม
โอ้ ล็อกกันฟรี
แมนครับอ่าเบิดแล้วนะครับลงมาด้านหลังเลยครับบัดนี้นะครับเดี๋ยวที่บอก ตัวนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ อันนี้คือ ระยะฟรีของแป้นคลัตช์ด้วยครับเด้อ ประมาณนิ้วหนึ่งนี่คือระยะฟรีที่ปกติของคลัตช์รถคลัตช์แห้งเวลาที่ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ อ่าหน้าสัมผัสมันจะเริ่มสึกหรอเมื่อเริ่มสึกหรอนี่ระยะฟรีตัวนี้มันจะเริ่มหน่อยลงหน่อยลงอะนะ
อืม
ถ้าเขากดเอามือกดแบบเนี้ยบ่ลงเนี่ยแสดงว่าเอินมาคลัตช์ยัน ถ้าระยะฟรีตัวนี้มันเริ่มหน่อยลงนะ ให้มาตั้งตัวนี้
อืม
นะครับผม ดันสลักตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนตัวนี้นะ
อืม
ตั้งเหมือนกับรถไถนาเดินตามเห็นบ่ตัวตั้งสายพานน่ะ
อืม
เราสังเกตเกลียวด้านหลังเห็นบ่ พี่หยับเข้ามาเบิ้งนะครับ
ที่นี้มันมีแถวอีโบ
เกลียวด้านหลังตัวเนี้ย
มันเห็นเป็นมัดรถในเวลา
นะครับ ถ้าเขาตั้งไปเรื่อยๆเนี่ยเกลียวมันจะเริ่มเบิดไปเบิดไปเรื่อยๆ
เพราะมันมีรถ
ตั้งจนสุดเกลียวรถบอลแลนแสดงว่าคลัตช์เบิด
บ่บ่แม่นแท้ๆบ่มีมันว่ารถหน้า
อืม
อ่านะครับ
ของหน้า
ถ้าเขาตั้งระยะฟรีตัวนี้ไปตลอดเนี่ย
เป็นมันจะรถได้หนิเดียว
ประมาณ
เห็นเป็นมัดอยู่
เจ็ดแปดพันชั่วโมงหรือหมื่นชั่วโมงนี่ได้เปลี่ยนคลัตช์นะ
รถไถรถ เนี่ยมันเห็นเป็นมัดเลย
ถ้าเกิดว่าเขาบ่ตั้งระยะฟรีตรงนี้ไปพันห้ากับเบิดนะครับผมเพราะว่าคลัตช์มันหยันนั่นเอง นะครับตัวนี้ต้องตั้งระยะฟรีอยู่ตลอดเวลาเด้อ
สินฟรี
ให้มันให้มันมีระยะฟรีแบบนี้ตลอดเวลานะครับผมประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเขาเบิ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลัง
ไหนบางไหนก็ไปไทยให ป้าไทยป้าบอกกระดาษที่บอก
อ่านะครับ ด้านหลังนะครับ
ไทยที่บอก
อ่าระบบไฮดรอลิกนะครับแล้วก็เฟืองท้ายนะ
ได้รถไป ยกมือน่ะ
รถคันนี้ใส่น้ำมันเฟืองท้ายอยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหกลิตร นะครับผมเติมตรงนี้
ไม่ใช้รถมาไหมวะ
นะครับแล้วก็เปลี่ยนอยู่ข้างล่าง
จะร้องรถน้าไปมุนมุนพูดไป
นะครับพันชั่วโมงเปลี่ยนทีหนึ่ง
โอ้โหเอารถไปเอารถแต่ว่ามุนพูดไปเลยว่าเห็นจังเดียวเลย
น้ำมันเครื่องห้าร้อยชั่วโมงเงินปะ น้ำมันไฮนี่พันชั่วโมง นับเทละห้าร้อยพันห้าร้อยพันไปเลย
มันคืออะไรก็ไม่ว่าตัวไปตัวที่
นะครับวิธีสังเกตนะครับ ระดับน้ำมันไฮดรอลิกก็คือเขาดึงตัวนี้ขึ้นมามันจะมีเข็มวัดระดับนะ
เห็นเรารถมาไม่บ่ ไทยอ่ะ
นะครับนี่เข็มวัดระดับนี่
มันเป็นรถไม่ดอกมันคือรถ
อยู่ขีดด้านบนคือปกตินะ
ต่อเขามา รถห้างละ
นี่ผมเช็คมาแล้วเมื่อวานนี้มันอยู่ขีดปกติ
รถห้างแล้วรถฮีโน่
นะครับผมรถไหม
มันรถฮีโน่รถฮีโน่ต่างหากรถฮีโน่กับรถบัก
มันจะบ่ค่อยบกนะครับในค่าในกรณีที่มันบกก็แสดงว่า
รถบักนั่นเวียดต่างหาก รถน้อยต่างหาก
มันมีจุดรั่วซึม ให้พยายามสังเกตเบิ่งรถเจ้าของตอนเวลาใส่งานนะ
รถน้อยมันเอาไปเฮ็ดนั่นแล้วเลย เป็นรถชีพแล้ว
ว่าจะเป็น
รถไถมันอ่ะ
ท่อนเกียร์ท่อนเฟืองท้ายนะครับ
เฮ็ดเป็นรถชีพแล้ว
ถ้ามันมี น้ำมันที่ซึมแห้งเนี่ยก็คือแจ้งทางบริษัทเขาเขาสิมาทำเคลมให้
รถฮีโน่ก็ต่างหาก
นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามันแค่เป็นไอนิดๆหน่อยๆ
รถฮีโน่รถบักเล็ก รถมันมันพอนหมด
บ่ไหลไปหนามาหลังบ่ซึมไปหนามาหลังก็คือใส่ไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าซึมเปียกอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ซึมไหลพร้อมไหลแห้งเสียก็คือต้องแจ้งนะเพราะรถเขามีประกันปีนึงนะครับที่ได้มาทำเคลมให้ลูกค้าจะไม่ได้เสียเสียเสียค่าอะไรเลยเนาะ
ก็มาปีนี้เลย
นะครับ โอเคนะ
ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอ่อบางใดมีหมูอัดจาระบีนะครับนะตรงนี้นะให้อัดเข้าไปเด้อ
ได้ชุด
นะครับแล้วก็พานหลังนะพานหลังที่มีหัวจาระบีนะ
รถเบียร์เบียร์ ชนดอก เบียร์ชนดอก
อ่าตัวนี้นะ นะครับตัวหลังแล้วก็ตัวหน้าแล้วก็ตัวหางกระดกนี่เด้อซ้ายขวาเด้อ
เขาใช้ที่ใช้มุ่น ง่ายกว่าพันพันมันออกมาไม่
นะครับผมให้อัดจาระบีไปทำงานเพราะตอนนี้เขามีอยู่แล้วมันมีบ่หลายแต่ว่า
ง่ายง่ายกว่าง่ายกว่า พันนั้นหาสิเจ็ดเจ็ด
ถ้าเขาจะใส่งานอีหลีรอนี่คือต้องเปิดฝานี่ปัจเจแถมมาให้น้ำ
เจ็ดหา เอาต่อรถพันนั้น
เปิดฝาออกแล้วก็เอาจาระบีต้วยเอาเลยไม่ต้องใส่บังอัดมันน้ำเต็มนะครับ
เก้าสิบ เก้าสิบ
เปิดฝาตัวนี้ออกเลยนี่
รถบางเองเข้าที่
นี่เขามีปัจเจแถมมาให้นะ
โอ้ย
อ่านะครับ
ที่มันเข้า
ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ อ่าหางกระดกตัวนี้เด้อนะครับผมตัวนี้แหละ
กันไม่หาออกมา
มันก็มีอยู่ประมาณนี้ เขาตั้งหางเป็นอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าถ้าถ้าไปไถมันต้องตั้งหางให้เป็นถ้าตั้งหางมาเป็นมันก็ติไถบ่ได้
ล่างตัวนี้ ตัวแล้วได้
โอเคว่าคุณพี่เคยขับรถอยู่มันอาจจะมีปัญหานะครับ
พอเก็บเป็นปี
ก็
โยกขันออกมาเขาเก็บเป็นปีมันเป็นเก็บ
ชั่วโมงทำงานที่หนึ่งร้อยชั่วโมงแรกเด้อให้โทรหาเด้อ
ไม่
นะปัดเดินไหมมันจะขึ้นที่หนึ่งร้อยจุด
ไม่ได้ ไม่ได้ส่งมาแล้วก็แค่ตัวรถ
จุดยังแล้วแต่นะศูนย์ฮอตเก่าจะมีเลขสี่ตัวนะให้โทรหาเดี๋ยวผมจะเอาทีมช่างมาเปลี่ยนน้ำมันให้ให้นะครับเออมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ร้อยชั่วโมงแรกก็จะมีน้ำมันเครื่องกองเครื่องกองไฮดรอลิก
ผมก็ไปเก็บเงินปลายทางกันละ
นะครับ อืมครับมีประมาณนี้
ที่มือเนี่ย
นะครับแล้วก็พยายามสังเกตเบิ้ง
เมื่อวานยังเก็บเงินปลายทางมันไป
นะครับรถเจ้าของที่ใส่งานอยู่ทุกวันนะครับ
สี่แสนห้าแสนก็เก็บปลายทางอยู่
น็อตมันรวมขันอัดเขาเลยนะครับหัวซึมแห้งให้โทรให้โทรเอื้อน
สี่แสนเก้า โอ้ห้าแสนเก้า
รถบ่มีกำลังหรือว่ารถเกิดปัญหาทุกอย่างให้โทรให้โทรเอื้อนในช่วงประกันนี่แหละ
ใจอัน พาคันนับบ่พอดูนั้นน่ะขาด อันละพันเป็น
เพราะว่าเขาจะได้มาทำเคลมให้แบบบ่มีค่าใช้จ่ายจังซี่เนาะ
แสนหนึ่งโอ้ไม่แล้วเก้าสิบเก้า
นะครับอะไรประมาณนี้
เก้าสิบเก้าใบ
ก็
แต่ว่าเขาจะนับอยู่พุ่นแล้วแต่ว่าฮอดบ้านเราก็ได้แล้ว
เอ่อโอเคนะครับเรียบร้อย นะครับ
ส่วนมากมันจะบ่นับเลยบ่พันเฮ็ด
เดี๋ยวแจ้งตัวนี้น้ำอีกก่อน